สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องศรายุธ ครับ สวัสดีครับ คุณมาทำอะไรไม่ทราบครับ ลงจับปลาแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้จับ นาน
เดี๋ยว
นี่
สัก
สักร่องครับ เอา 3408 สักร่อง ได้แล้ว อ๋อ
ไม่ต้องจับไอ้เป็ด
เนี่ย กันว้าวอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
ได้ปลามั้งอะ
เดี๋ยวเราไปแล้ว เอาไปจับเลยวะ ไปติ้งเลยวะ เดี๋ยวไปตู้ เดี๋ยว
ฮะ
เรียบปลา
ไหน
ไปได้ จะถึงปุ๊บไปได้ ช่วยว่าไปได้ อันนี้มันจับ
ไอ้ต๊อบน้ำหนักเบา ขึ้นน้ำหนักเท่าไหร่
ได้
อ๋อ มัน เออ มันนะ ไม่เชื่อ
ยืน ยืน เดี๋ยว เดี๋ยวแล้ว
ยังอย่ายังเชื่อกูเลย
ช่วยว่าเรา นั่น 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 นั่น
อ๋อ ได้มาแล้วหนึ่งตัว ได้วัด
ต้องยืนมานี่
เต้เปิดเดี๋ยวมันจะไต่หงครับ
<laughs> ไม่ได้ไต่หง
ไม่เปิดมันจะไต่หง
เปิดได้อากาศมันก้าวบ้างละเอียด ดีตายเลย
อันนี้
ลงไปจับในกล้องเลยตัว
เฮ้ย ไปโดนหลงเกี้ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดิ
ก็หลุดลงไม่ได้
เออ เออ
ยืดไปเลย เดี๋ยวเราไปจอดที่นี่ ไม่ได้รู้ ไม่ได้นี่นะ
นู่นปูนู่น นู่นปูนู่น เห็นไหม เอาตาปู อันนั้น อันกล้านี่มัน อันนั้น จัดไป จัดไปเร็ว จัดไป จัดไปปู จัดไป <laughs> เออ นั่น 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 อยู่ เอา เร็วๆ จัด จัด เออ ปอน มันเดินแล้ว ดิ้นแล้ว ไปนู่นแล้ว เออ ดำน้ำแล้ว เออ
เออ ไปได้ ต้องไปเร็ว ไปยืนเร็ว ไป ตาไม่ช่วยนี่
ยาย
ไม่ได้ มันลอย มันลอย
ผมขอกินลูกกามก่อนดีกว่านะครับพี่น้องประชาชน
นี่นะครับ ปูนะครับพี่น้อง
นั่น ได้มาแล้ว
นี่นะครับ ผมจะตีไม้นะครับ นี่โดนไปไง นี่โดนไป โดนไปหน่อย นี่โดน
ได้แต่ตกแกก ตกแกก ตกแกก ได้ละ แต่ไม่เหยียบ ไม่ใช่เป็นรองเหยียบ ไปแล้วจะไป ไม่หนังลงอีก เออ ไม่ลง ไม่ไป แล้วเราอยู่เยอะนะ ไม่ต้องไป ไม่อยู่ เฮ้ย ตัวนักบล็อกไปตา เห็นไหม
โอ้ นี่ไง ตูนนั่งเลย
นั่งที่ปลายนู่น นั่งที่ปลาย ยืนที่ปลายนู่นจริงๆ แต่ไปก็หมูโดนลงมาก็เป็นโคลน
มันเละแหละ
เออ มันเละเลย มันเป็นโคลน ไม่ไหวได้เนี่ย โรคขี้จันแล้ว
ทำไมดีวิ่งตรงดู
เออ นี่ไอ้
วิ่งเร็วกว่านั้นนะ
ไม่ไหวเลย
เอาไปสิ
เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวไม่โฟกัส เยดโด ปลาดุก
ปลาดุกได้มีเกล็ด
นั่น จอเนี่ย เอ๊ะ มีหนวด อ๋อ ไม่ใช่หนวด
เดี๋ยวกลิ้งตกตีน
อ๋อ จอน อ๋อ จอน
จับไปได้หนึ่งตัว
นั่น
เออ มันแข็งแรงกันเลยนะพี่เดียว เชียงมันแข็งแรงกันเลยแล้ว ไม่เอานอนเลยเทส เออ ติดปลายอันเลย เออ ไอ้หวานสักบล็อกไปตา ไอ้เหี้ย
ได้แล้ว
ไม่
โอ้ย ล็อกล็อกไอ้ตู้